สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยในรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ กับวิชาภาษาไทย พบกับคุณครูแพม นางสาวณัฐการ หมานจันทร์ค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในวันนี้ค่ะ ครูแพมจะมาสอนในเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็นค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้นะคะ ครูขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ และลูกๆจะเจอกับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดแสดงความรู้ความคิดค่ะ นักเรียนสามารถไปอ่านประกอบเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ค่ะเป็นเรื่องของการพูดนะคะ เรามาดูค่ะว่าการพูดมีความสำคัญกับมนุษย์อย่างไร ในชีวิตประจำวันของเรา การพูดเป็นทักษะหลักในการติดต่อสื่อสารกัน การพูดนั้นมีไว้เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด ความเข้าใจและความต้องการ การรู้จักใช้ทักษะการพูดให้ถูกต้อง ทั้งการออกเสียงและการเตรียมคำพูดนั้น จะทำให้การสื่อสารบรรลุวัตถุประสงค์ และเกิดไมตรีที่ดีต่อกัน ดังนั้นสรุปได้ว่าทักษะการพูดเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ในการติดต่อสื่อสารกันค่ะ สำหรับความสำคัญของการพูดนะคะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วว่าการพูดเป็นเครื่องมือที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน ซึ่งการพูดจะมีประสิทธิภาพได้ก็ต่อเมื่อผู้พูดสามารถพูดได้ชัดเจนตามวัตถุประสงค์ของตน เช่น หากมีวัตถุประสงค์ที่จะให้ข้อมูล ก็ทำให้ผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลนั้นได้ หรือหากมีวัตถุประสงค์ในการพูดเพื่อแสดงความต้องการ ก็สามารถทำให้ผู้ฟังรับรู้ถึงความต้องการของผู้พูดได้ค่ะ นอกจากนี้แล้ว ผู้พูดจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี สามารถวิเคราะห์กลุ่มผู้ฟังได้ว่า เป็นวัยใด เพศใด การศึกษาระดับใด และมีความสนใจในเรื่องใดเป็นพิเศษค่ะ รวมทั้งผู้พูดจะต้องมีบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือ ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง และรู้จักสร้างบรรยากาศการพูดให้มีความเป็นกันเองค่ะ สำหรับลักษณะการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ จะแบ่งเป็นสี่ลักษณะใหญ่ๆค่ะ หนึ่ง คือ การพูดแสดงความคิดเห็น สอง การพูดแสดงความรู้สึก สาม การพูดจูงใจโน้มน้าวใจ สี่ การพูดให้ความรู้ความเข้าใจ ในวันนี้เราจะมาเรียนการพูดแบบใดคะ นักเรียนหลายคนที่ตั้งใจฟังก็จะสามารถตอบได้ค่ะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ การพูดแสดงความคิดเห็น เป็นการพูดลักษณะใด นักเรียนพอจะทราบบ้างหรือไม่คะ ถ้ายังไม่ทราบนะคะ หรือยังไม่แน่ใจวันนี้ครูก็จะมาสอนค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็น เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ การพูดแสดงความคิดเห็นนั้น เป็นการพูดที่แสดงถึงความคิดหรือความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งที่เราได้อ่าน ได้ฟัง หรือเราได้ดูมาค่ะ หลักในการพูดแสดงความคิดเห็นมีดังนี้ หนึ่ง จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่พูดเป็นอย่างดี สอง จะต้องแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ หากไม่เห็นด้วย ควรเป็นการติเพื่อก่อ ควรมีข้อเสนอแนะ และไม่มีอคติหรือความลำเอียงค่ะ สาม ผู้พูดจะต้องหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น และไม่พูดจาส่อเสียดทับถมหรือเยาะเย้ยผู้อื่นค่ะ สี่ ผู้พูดจะต้องใช้ถ้อยคำสุภาพ ชัดเจน และเพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพนะคะ เราอาจจะยกตัวอย่างขึ้นมาประกอบการพูด ตัวอย่างนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพหรือเป็นวิดีทัศน์นะคะ อาจจะเป็นนิทาน อาจจะเป็นคำคมคำขวัญหรือสำนวนสุภาษิตต่างๆ ยกขึ้นมาประกอบเนื้อหาที่เราพูดค่ะ และข้อห้าค่ะ ผู้พูดจะต้องมีมารยาทในการพูด ซึ่งในคาบของเมื่อวานนะคะ ก็ได้สอนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทในการพูดค่ะ เรามาดูโอกาสในการพูดแสดงความคิดเห็นค่ะ ว่าเราจะพูดแสดงความคิดเห็นในโอกาสใดได้บ้างค่ะ โอกาสที่หนึ่งคือการให้สัมภาษณ์ค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เวลาเราดูข่าว หรือดูในวิดีโอต่างๆนะคะ ในโซเชียลมีเดีย เมื่อเกิดหัวข้อใดๆก็ตามนะคะ เป็นที่เป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นประเด็นนะคะ ขึ้นมาต้องการคำตอบนะคะ เราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้นั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์นักแสดง สัมภาษณ์นักการเมืองนะคะ หรือว่าสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในข่าวนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การให้สัมภาษณ์นั้นก็พบในการสมัครงานหรือสมัครเรียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในรูปนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปของอ่านางนักแสดงคนหนึ่งนะคะ ให้สัมภาษณ์ค่ะ และรูปที่สองเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ กำลังให้สัมภาษณ์นะคะ ในการสมัครงานค่ะ โอกาสที่สองค่ะ ที่เราสามารถพูดแสดงความคิดเห็นได้คือการประชุมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมกลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่นะคะ เราก็สามารถที่จะพูดแสดงความคิดเห็นขึ้นมา เพื่อที่จะหาแนวทางในการทำให้งานหรือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติสิ่งที่ได้รับมอบหมายบรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเอาไว้ค่ะ การประชุมจึงจำเป็นต้องมีการพูดแสดงความคิดเห็นกันค่ะ โอกาสต่อไปคือการสัมมนาค่ะ การสัมมนานั้นจะเป็นในเชิงของการมาแบ่งปันความรู้นะคะ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ในการที่เราพูดถึงหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งแล้วเราอาจจะเสริมความคิดเห็นโดยอาจจะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เราศึกษามาหรือประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยประสบพบมาค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการอภิปรายค่ะ การอภิปรายนั้นก็จะมีเรื่องของการตั้งคำถามขึ้นมา แล้วก็อธิบายถึงคำตอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในรูปนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับลักษณะการประชุมนะคะ โดยที่ผู้นำเสนอหรือผู้พูดนะคะ อาจจะนำข้อมูลที่ตนได้รวบรวมมาศึกษามานะคะ แล้วนำเสนอให้กับผู้ฟัง แล้วก็ให้ผู้ฟังนั้นซักถามถึงข้อสงสัยหรือจุดบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นก็คือจะเป็นการอภิปรายนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ครูก็ได้เน้นย้ำไปแล้วว่าหากเราจะแสดงความคิดเห็นในเชิงที่เราไม่เห็นด้วย เราจะต้องให้เหตุผลประกอบว่าทำไมเราถึงไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ชี้แนะแนวทางหรือข้อเสนอแนะเพื่อให้ผู้พูดหรือผู้นำเสนอข้อมูลนั้นได้นำไปปรับปรุงในครั้งต่อไปค่ะ จึงจะเป็นการพูดในเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ต่อไปค่ะโอกาสในเรื่องของการบรรยายนะคะ เราจะสามารถพบเจอการแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในเรื่องของการบรรยายนะคะ การบรรยายก็คือการออกมาเล่านะคะ ออกมาเหมือนแบ่งปัน คล้ายๆแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ชี้แนะแนวทางนะคะ ให้แนวทางแก่ผู้ฟังโดยที่เรานะคะ อาจจะพูดถึงความคิดเห็นของเราไปได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อที่เรากำลังบรรยายนะคะ อย่างเช่นในรูปค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเรื่องของลักษณะของผู้พูดแสดงความคิดเห็นที่ดีค่ะ ผู้พูดแสดงความคิดเห็นที่ดีจะต้องมีสิ่งต่อไปนี้นะคะ หนึ่งคือผู้พูดจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างดีค่ะ เช่น หากผู้พูดจะออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดีไทยนะคะ แสดงว่าผู้พูดนั้นจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าหรือมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องวรรณคดีไทย แล้วจึงจะออกมาแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ จะต้องเป็นผู้มีเหตุผล สามารถใช้ดุลพินิจหรือใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องต่างๆด้วยความเป็นกลาง ปราศจากอคติ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่เดา ไม่คาดคะเนนะคะ คือการที่เราพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ในเชิงของการแสดงความคิดเห็น เราจะต้องไม่มีอคตินะคะ อคติคือความรู้สึกที่เราไม่ชอบใช่ไหมคะ เช่น สมมุติว่าเราพูดถึง สมุนไพรไทยนะคะ แล้วสมมุติว่าผู้พูดนั้นเป็นผู้พูดที่ไม่เชื่อถือเรื่องของสมุนไพร แต่เชื่อถือในเรื่องของสารเคมี หรือเชื่อถือในเรื่องของวิทยาการทางการแพทย์นะคะ แล้วเขาต้องออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะ เขาอาจจะพูดออกมาด้วยความอคติก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ข้อมูลที่เราสื่อสารออกไป ข้อมูลที่เขาสื่อสารออกไปจะไม่มีความเป็นกลางนะคะ ดังนั้นหากเราจะพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราจะต้องมีใจเป็นกลางนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัว ไม่ใช้การเดาคาดคะเนค่ะ เราจะต้องใช้ข้อมูลเท่านั้นค่ะในการออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ ข้อที่สามค่ะ ใช้ภาษาสุภาพเหมาะสมกับโอกาส โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นในเชิงขัดแย้งและเชิงวิจารณ์ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้พูดและผู้ฟังนะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้ยกตัวอย่างนะคะ เรื่องของโอกาสในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ หากว่าเราจะต้องไปอภิปรายนะคะ แล้วเป็นผู้อภิปรายนะคะ แล้วทีนี้มันจะเป็นเชิงขัดแย้งใช่ไหมคะ เพราะเราจะต้องไปหาจุดบกพร่องในข้อมูลที่มีผู้นำเสนอมา และแต่ว่าเราจะต้องพูดอย่างไรเพื่อให้ผู้ที่เราสนทนาด้วยหรือผู้ที่เราพูดด้วยหรือผู้ฟังของเราไม่ได้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจ ดังนั้นการใช้คำสุภาพใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะกับโอกาสที่เราพูดจึงเป็นสิ่งที่จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ไม่ให้เกิดบรรยากาศที่ไม่ดีในการพูดค่ะ ข้อนี้จึงเป็นข้อที่สำคัญนะคะ ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ค่ะ เรื่องของการพูดจาให้สุภาพไพเราะนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ การแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตาม ควรจะแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นสำคัญค่ะ ไม่ควรที่จะไปแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ ในเชิงของการวิจารณ์แบบทำลายผู้อื่นนะคะ มันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้หลายๆคนก็ใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ในการพูดเพื่อทำลายผู้อื่นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ หากนักเรียนพบเห็นพบเจอควรที่จะใช้วิจารณญาณในการรับสารเหล่านั้นก่อนนะคะ แต่ครูก็จะขอยืนยันว่าการแสดงความคิดเห็นที่ดีนั้น แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเราพูดออกไปด้วยคำที่สุภาพมีเหตุผลนะคะ มีเหตุผลที่เหมาะสม และตั้งอยู่บนความเป็นจริง เราก็ถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ดีค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูการใช้ภาษาในการพูดแสดงความคิดเห็นค่ะ หนึ่ง จะต้องใช้ถ้อยคำให้กระทัดรัด มีความหมายชัดเจน เรียงเนื้อหาหรือเนื้อความตามลำดับ จะทำให้ผู้ฟังไม่สับสนค่ะ สอง ใช้ถ้อยคำภาษาที่เป็นลักษณะเฉพาะของการแสดงความคิดเห็น เช่น การใช้คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เพื่อระบุว่าเป็นการพูดแสดงความคิดเห็น นักเรียนจำคำสรรพนามได้ไหมคะ หากคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนั้นจะหมายถึงตัวของผู้พูดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดิฉันเห็นว่า ผมเห็นว่า ขออภัยค่ะ ผมคิดว่า ดิฉันเข้าใจว่า ผมใคร่ขอสรุปว่า ที่ประชุมมีมติว่า เราจึงขอเสนอแนะว่า หรือพวกเรามีความเห็นร่วมกันว่า สังเกตไหมคะ คำสรรพนามเหล่านี้นั้นเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าดิฉัน ผม เรา หรือพวกเราค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะต้องใช้ถ้อยคำหรือกลุ่มคำเพื่อบ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น ได้แก่คำว่าอาจ อาจจะ คง คงจะ น่า น่าจะ ทั้ง ควร เป็นต้นค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ จะต้องใช้ถ้อยคำเชิงสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดผลด้านศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรม ไม่พูดประชดประชัน ไม่พูดก้าวร้าวเสียดสี ไม่พูดแบบขวานผ่าซาก หรือไม่พูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดเจตนาที่ไม่ดีค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ จะต้องมีมารยาทในการพูด ไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง เช่น คำสบถ คำด่า คำหยาบ จะต้องมีกิริยาวาจาที่สุภาพ น้ำเสียงนุ่มนวล และต้องรู้จักยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ ครูก็จะขอสรุปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนไปดูวิดีโอนะคะ ตัวอย่างนะคะ เรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็นนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะว่าทุกคนนั้นมีความรู้สึก มีความคิดเป็นของตนเอง แม้ว่าในบางครั้งอาจจะมีความคิดเห็นหรือมีความรู้สึกไม่ตรงกับผู้อื่น แต่ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องทะเลาะกันเพียงเพราะเรามีความคิดที่แตกต่างกัน เราควรที่จะใช้คำพูดสื่อสารกันด้วยความ สุภาพและมีเหตุผลนะคะ มันจึงเกิดมาเป็นสำนวนมากมายค่ะ สำนวนสุภาษิตไทยที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะ สำนวนไทยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการพูดเช่น ขวานผ่าซากค่ะ แปลว่าพูดจาตรงเกินไป โผงผาง ไม่เกรงใจใคร พูดไม่ดูกาลเทศะ ไม่ใส่ใจว่าคนฟังจะรู้สึกอย่างไร ดีไหมคะ พูดขวานผ่าซาก ไม่ดีนะคะ หรืออาจจะเป็นปั้นน้ำเป็นตัว หมายถึงแต่งเรื่องพูดเรื่องไม่จริง จนคนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องจริง ดีไหมคะแบบนี้ ไม่ดีนะคะ ดังนั้นคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่จะเราจะนำไปใช้ในเชิงสร้างสรรค์มันก็จะดีมากๆเลย แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ มันก็จะส่งผลเสียนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ฝากให้ลูกๆทุกคนนะคะ รู้จักใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์และเน้นย้ำให้พูดจาให้สุภาพไพเราะค่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีการบ้านค่ะ ครูก็ฝากให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมาค่ะ และสะสางงานที่ยังไม่เสร็จค่ะ หากนักเรียนไม่แน่ใจว่างานใดที่นักเรียนยังไม่ทำนะคะ นักเรียนไปเช็คดูได้นะคะ จะเป็นสรุปการบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเดือนมิถุนายนนะคะ การบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดค่ะ มีการบ้านจำนวนนี้นะคะ หน้าไหนยังไม่ทำ ใบงานอะไรยังไม่ทำก็ทำนะคะ ส่งย้อนหลังมาได้นะคะ นี่เป็นเดือนมิถุนายน สำหรับเดือนกรกฎาคมค่ะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ สามารถเช็คดูได้ตรวจสอบได้ด้วยตนเองนะคะ วิธีการส่งงานค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ห้าทับหนึ่ง ห้าทับสอง ห้าทับสาม ค่ะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวของครูแพมเลยค่ะ ส่วน ห้าทับสี่ ห้าทับห้า และ ห้าทับหก นะคะ ส่งไปที่ไลน์ส่วนตัวของครูอังค่ะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามได้ทางไลน์หรือจากคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบใจลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์สมมุตินะคะ จีน่าจะจำลองเหตุการณ์ให้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องประชุมห้องประชุมหนึ่งค่ะ หัวหน้าถามขึ้นมาว่า เออ น้องๆจ๋า ปกติเนี่ยช่วงครึ่งปีนะ เราก็จะมีจัดแข่งกีฬาสีของประจำออฟฟิศของเราค่ะ ทีนี้ตอนนี้เรื่องเอ่อปลดล็อกเนี่ยก็เริ่มบรรยากาศดีขึ้นแล้ว สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้น พี่อยากถามความคิดเห็นพวกเรานะ ว่าเราควรจะจัดดีหรือไม่จัดดีอะเราลองมาดูคนที่เป็น too nice นะคะ ว่าลักษณะการตอบเขาจะเป็นยังไงค่ะ เออ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่ คือเท่าที่ดูตอนนี้ก็คนไข้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็เป็นศูนย์แล้วเนาะพี่เนาะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าปลดล็อกมาแล้ว แล้วเราไปจัดงานอีเวนต์แล้วเกิดสมมุติว่ามีคนติดเชื้อขึ้นมามันจะเป็นยังไงอะค่ะ หรือพี่ว่าไงอะคะ แล้วลองมาดูขั้วตรงข้ามเลยค่ะ too aggressive โอ้ยพี่จะจัดไปเถอะ เขาก็จัดกันหมดแล้วแหละ จะมัวรออยู่พอดีก็ไม่ได้บิ้วตัวลงตัวเลขกันพอดี จัดไปเถอะค่ะพี่ ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางค่ะ เขาจะพูดประมาณนี้ค่ะ ความเห็นเพลิน เพลินอยากให้จัดค่ะพี่ เพราะเพลินมองว่าคือช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ เราก็แบบตัวเลขบริษัทเรา drop ไปเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยหลังจากที่เราแบบคลายปลดล็อกมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยจำนวนคนไข้ที่ติดใหม่อะก็เป็นศูนย์มาตั้งหลายวันแล้วค่ะพี่ ประจวบเหมาะกับว่าถ้าสมมุติเราจะจัดจริงๆอะเราก็สามารถจะมีมาตรการป้องกันได้นะคะ เราเลือกกิจกรรมได้ เราเลือกแบบนโยบายในการวางตัวของพนักงานเราได้ค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากให้จัดค่ะ